เทคนิคในการติดสติ๊กเกอร์ให้สวยแล้วก็ง่ายๆ ไม่มีลมแบบติดได้นานนะครับ นี่คลิปนี้ก็จะมาสอนติดสติ๊กเกอร์สวยๆอย่างนี้ ถ้าใครอยากเป็นแฟนเป็น Darkeyes ก็สามารถซื้อมาติดได้นะลายนี้ โอเค ก็อย่าลืมอุดหนุนสติ๊กเกอร์ Darkeyes ด้วย โอเค ก็ไปชมคลิปการสอนติดสติ๊กเกอร์สวยๆแบบนี้เลยแบบดูใกล้ๆอย่างเนี้ยบอกเลย
I see dead eyes on the verge of suicide. I
โอเคครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาติดสติกเกอร์ใหม่ของบักเงินนะก็เวฟ110 2020มันแหละ ก็ลายนี้ก็สวยอยู่นะ คือผมจะเอามาเพิ่มเติมคือลายนี้ เป็นลายของเวฟ110i ตัว 2014 นะครับ คือตัวเก่านั่นแหละ แต่เป็นล้อแม็ก ตัวเก่า ใช่ ซึ่งผมชอบลายนี้ไง ผมก็จะมาติดเพิ่ม ใช่ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบไอ้จุดๆอย่างเงี้ยใช่ ก็เอาตัวนี้มาติดทับเลย ใช่ เราจะแบบติดธรรมดาไม่ได้ เราต้องมีอุปกรณ์ช่วย ก็จะมีอะไรบ้างก็ชมกัน
ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาจัดสัดส่วนนะ คืออันนี้ผมได้ตัดออกแล้วนะ นี่ได้ตัดตรงนี้ออก ใช่ เพราะว่ามันจะแบบเล็กกว่าตัวเดิมไง ตัวเดิมมันจะใหญ่แล้วก็ยาวขึ้นกว่านี้ นี่ก็จะวัดให้ดู ก็ประมาณนี้ นี่ผมได้เล็มตรงนี้ออก เห็นปะ ใช่ ผมก็จะติดทับ ด้านบนนี้ผมจะเอาแบบ นี่นะ อย่างนี้เลย ติดทับใส่เลย นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เราดูตอนเสร็จนะมันจะเป็นยังไง ก็จะสอนสอนก่อน คืออุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะ ก็จะมี สไลด์นะครับ คือสไลด์ใส่น้ำนี่แหละ นี่ก็จะเป็นเหลืองๆ สไลด์ล้างจานนะ อันที่สองก็จะเป็นนี่ ไดร์เป่าผมความร้อนครับ นี่มีความร้อนด้วย เพราะว่า ตรงนี้มันโค้งนิดหน่อยนะ เราต้องเป่าให้มันหดตัว มันอาจจะหดตัวหรือยืดนี่แหละ หดตัวมั้ง ใช่ ก็ติดเสร็จผมก็จะไปล้างรถนะ ซื้อมายังไม่ล้างเลย นี่อย่าให้น้ำเข้าตรงนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมันหายใจไม่ออก โอเค ก็ไปติดกัน ก็เตรียมไฟไว้รอนะ นี่ก็มีไฟตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ ก็ตัวนี้ โอเค ก็เตรียมไฟไว้รอแล้ว เพราะมันเป็นแบบโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่อยู่ เพราะว่าถ้าพลาดเราก็ได้ซื้อใหม่นะ กลัวมันจะยับหรือมีลมอย่างนี้ เราต้องไล่ลมดีๆนะครับ แล้วก็ต้องมีผ้าด้วย นี่ผ้าเอาไว้ไล่ เดี๋ยวสเก็ตไลน์นะ ถ้าไล่ด้วยมือก็เอาผ้าถูๆไปด้วย โอเค ก็ไปชมกันว่าจะทำยังไงบ้าง
มีใครอยากรู้ไหมครับว่าผมเอาเงินที่ไหนมาแต่งรถคันนี้นะใช่ วันนี้ผมก็มีเกมดีๆมาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ เป็นเกม ยิงปลาของค่าย SA Game นะครับ เป็นเกมเล่นง่ายไม่ซับซ้อนนะมีปลาเยอะหลายสายพันธุ์นะครับ ยิงตัวใหญ่ก็จะได้รางวัลเยอะตามไปด้วย เกมนี้นะเล่นง่ายได้ตังค์ยิงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เริ่มต้นเพียงแค่1 บาทแล้วก็สามารถเล่นได้แล้ว เป็นเว็บออนไลน์การันตีความมั่นคงด้วย ใช่ ฝากถอนรวยเร็วนะมีบริการแอดมินตอบ 24 ชั่วโมงเลย ถ้าใครอยากเล่นนะครับให้แอดไลน์ที่ @fast 03นะครับก็อย่าลืมว่ามีแอดนำหน้าด้วยเด้อก็เข้าไปเล่นกันเยอะนะครับเกมนี้ถือว่าการันตีความมั่นคงนะฝากถอนรวยเร็วนะครับถ้าบอกแอดมินว่ามาจากช่อง Darkeyes นะครับรับโบนัสไปเลย 100% นะครับทุกคนถ้าสมัครวันนี้นะ เขาก็จะมีกลุ่มลับให้เข้าฟรีด้วยก็เล่นง่ายยิ่งอัพเวลเยอะเราก็ยิ่งได้เยอะครับก็อย่าลืมเข้าไปเล่นนะครับแจ็คพอตแต่ง่ายมากบอกเลย และที่สำคัญเลยนะครับถ้าใครแอดฟาส03ไปแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Darkeyes ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับโบนัสฟรีๆไปเลย 100% นะครับก็แอดไปเล่นกันเยอะๆนะครับ
สำหรับใครที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นเกมที่หาเงินได้จริงนะครับ ก็ไปชมคลิปกันเลย
ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะแกะสติกเกอร์ออกมานะ ก็นี่ก็จะแกะอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ของเวฟ110 2014นั่นแหละ ขั้นตอนแรกเราก็จะสีดน้ำซันไลต์นะครับเพื่อชะลอกาวให้มันแบบ ยังไงอะหยุดเหนียวไประยะหนึ่งนะ พอมันแห้งมันก็จะติดเหมือนเดิมนะครับ ใช่ก็จะเป็นประมาณนี้ก็มา ปรับระยะให้มันอยู่มุมที่เราต้องการนะครับแล้วก็จะไล่น้ำออกเพื่อทำให้มันแห้งอีกรอบนะครับ นี่ก็จะลองติดลองดูก็จะเป็นประมาณนี้ เมื่อเราได้มุมที่ต้องการแล้วเราก็แบบ ค่อยๆไล่น้ำออกนะ ใช่จะดูว่ามันจะแบบยังยับยับนะเพราะมันเป็น รูปโค้งซึ่งเราก็มีอุปกรณ์ช่วยอีกตัวหนึ่งครับเพื่อทำให้สติกเกอร์มันอ่อนตัวแล้วก็หดลงนะใช่เห็นไหมตรงนี้มันจะเหลืออยู่ ใช่ผมก็จะทำการเป่าให้มันหดตัวลงแล้วก็ค่อยๆรีดนะครับนี่มันก็จะติดได้ นี่เห็นปะมันเริ่มเล็กลงแล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะ ยังไม่ได้ผลตอนแรกนะเพราะว่ามันยังไม่ร้อนเนาะเพิ่งเปิดมานี่มันก็จะได้ประมาณนี้ ใช่เมื่อมันหดตัวเราก็จะติดได้นะเห็นปะเนียบเลย แค่นี้นะครับก็สเต็ปการติดก็แค่มีสไลด์กับไดร์เป่าผม อันนี้ก็ผมก็ได้ไปติด ใช่ผมใช้มาก่อนแล้วนะสูตรนี้ก็คือผมใช้เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วอะแต่ตอนนี้สติ๊กเกอร์อีกคันหนึ่งมันก็แบบยังไม่ลอกเลยนะ บอกเลยว่าติดนานมากทนด้วยใช่ ทนด้วยก็เอามาติดให้บักเงินนะครับก็ชอบลายนี้เนาะ ใช่ก็จะมาจัดให้นี่ก็จะไล่ออกกันนะครับ เราก็จะติดไล่จากด้านบนลงมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ใครที่อยากทำ ลายแบบผมนะก็สามารถเอาไปทำได้นะครับก็จะเป็นแฝดหรือ FC ตัวจริงเลยนะ ก็แบบนี้แหละก็สวยดีนะผมว่าผมชอบลายนี้อ่ะ นี่เราก็จะเป่าให้มันแห้งนะครับ ก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับเราไม่ต้องรีบนะเพราะว่าสติกเกอร์มันอาจจะแบบ มีลมเหลือแล้วก็ดึงขึ้นแล้วก็ไล่ใหม่ใช่ไล่ลมออกให้หมดนะครับ เพื่อผลงานที่แบบสวยงามใช่ บอกเลยผมตั้งใจมากผมกลัวไม่ให้ไม่ใช่ผมกลัวมันจะมีลมใช่ผมเลยแบบค่อยๆไล่เรื่อยๆมันมีลมผมก็เปิดติดใหม่
โอเค ก็อันนี้ก็เป็นผลงานที่ผมได้ทำอันนี้มันสีแบบแปลกๆนิดหน่อย นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ถือว่าไม่มีฟอง นี่การที่มีแสงไฟอย่างนี้มันจะทำให้เราเห็นว่าอันตรงไหนมันจะมี ตุ่มๆ นี่ มันก็จะมีนิดหน่อยนะหรืออาจจะเป็นฝุ่นก็ได้ฝุ่นที่มันอยู่ในสติกเกอร์อย่างเงี้ย ใช่ ก็ความร้อนจะทำให้มันยืดหยุ่นนะทำให้มันหดตัวลงแบบสวิงโค้งเงี้ยมันก็เนียบ ก็ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จัดทรงมันได้แค่นี้มันก็ตัดมาแล้วเนาะก็เอาทรงนี้แหละ ก็เฟี้ยวอยู่ได้อยู่ไปติดอีกด้านกัน <laughs> อีกฝั่งนี้ไม่ติดอย่างเฟี้ยวอ่ะเราเล่นก็โอเคก็ไปดูอีกฝั่งนะ เดี๋ยวแบบติดอีกรอบอันนี้อาจจะเป็นครั้งแรก อาจจะยังไม่เป๊ะเท่าไหร่ก็ไปดูกันติดครั้งที่สอง
ที่จริงอ่ะผมได้เอา อีกอันไม่ใช่เอาสติกเกอร์เนี่ยมาประกบกันแล้วค่อยตัดนะครับมันค่อยเท่ากันเนาะ เนี่ยถ้าทุกคนดูมันอาจจะดูเหมือนง่ายๆนะดูดิ มันก็ง่ายแหละแต่มันแบบ มันก็ยากอยู่นะสำหรับผมนะอันนี้คือผมเร่งความเร็วนะครับถ้าดูแบบ ใช้เวลาจริงๆนะมันก็นานพอสมควรนะครับสำหรับการติดสติกเกอร์ แต่ก็มันก็ได้ความสนุกเนาะแล้วก็ได้ความรู้ ถ้าเราไม่ลองติดเองกับมือนะเราไม่รู้หรอกว่า อยู่จุดนั้นน่ะมันใช้อะไรบ้างควรทำยังไงบ้างนะ นี่เห็นว่าผมติดอีกข้างนึงมันอาจจะใช้เวลานานแต่มาติดอีกข้างนึง ใช่ผมรู้เทคนิคในการติดไงใช่ ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้เทคนิคที่แท้จริงนะครับก็ นี่แหละมันเป็นบทเรียนเนาะในการทำอะไรสักอย่าง
โอเคอันนี้ก็ผลงานนะ ก็มันก็จะหม่นๆหน่อยว่าเราเอามือลูดเนาะ ผมก็จะเช็ดผ้ากัน ก็ดู โอ้ยเกือบล้ม รถมันเตี้ยนะ คราบขาวน่าจะเป็นคราบเกานะครับ ก็ลองไล่ดูอันที่ผมเป่าผมร้อนผมอยากให้มันยืดแบบสนิทอะแบบไม่เกร็งแบบอยากให้ผ่อนคลายแล้วก็ติดไปโดยแบบ โดยลงตัวเป็นทรงอย่างนี้เลย ก็รถยังไม่ล้างนะก็จะนี่แหละมันโดนซันไลท์ไงมันก็จะเป็นคราบๆอย่างนี้ ก็ตอนล้างจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ดูด้านหน้า โหดูมากดูมากดูมีเขี้ยวด้วย ยังเฟี้ยวอ่ะทุกคนเฟี้ยวมาก โหโคตรเฟี้ยวเลยลายเนี้ย ไปลองกันดูนะครับนี่ก็อย่าลืมมาอุดหนุนสติกเกอร์นะก็จะเป็นแบบแฝดอยากมีแฝดนะ โคตรเฟี้ยวอ่ะโอเคเราก็ล้างรถมาแล้วนะ เราก็จะดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็สามารถเอาไปใช้ได้สูตรนี้ ก็จะมีซันไลท์แล้วก็ไดร์เป่าผมนะครับเห็นปะ แต่ก่อนมันจะเป็นนูนๆตรงนี้ใช่ปะแต่ตอนนี้มันเป็นไงเนียบเลยเห็นปะ ตรงนี้นะเป็นสิ่งสำคัญเลยตรงเนี้ยเพราะว่ามันจะแบบ ลมมันจะมาด้านนี้ใช่ปะถ้ามันเปิดนิดหน่อยนะคือมันไปหมดเลยนะ ใช่ถ้ามันได้หลุดแล้วอ่ะ ก็คือเราต้องแบบติดใหม่อ่ะมันไม่อยู่แน่นอนถ้าเราไม่ตัดทิ้ง ก็แนะนำให้เก็บรายละเอียดรอบๆให้ดีนะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่างานดีเลยตรงนี้ก็มีตำหนินิดหน่อยมันอยู่ที่สติ๊กเกอร์มันจะสีลอกนิดหน่อยนะ เห็นปะ ก็ไม่มีปัญหานะสำหรับ ติดเองก็ถ้าสวยประมาณนี้ก็โอเคแล้ว ก็คนที่เอาไปติดนะก็ระมัดระวังด้วย ให้อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นยังไงอีกฝั่งมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับคืออันนี้ผมก็ติด น่าจะเกือบเท่ากันนั่นแหละก็ได้ประมาณนี้ อันนี้คือทรงนะครับทรงก็จะประมาณนี้เลย ถ้าใครชอบนะก็จะลืมมา อุดหนุนนี่ด้วยนะ วันนี้ก็มา แบ่งปันความรู้นิดหน่อยนะครับสำหรับ FC Darkeyes คนไหนที่ยังไม่รู้วิธีการติดสติ๊กเกอร์ยังไงให้ไม่มีลมนะหรือเนียนๆก็ประมาณนี้แหละ โอเคก็ถ้าคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากติดตาม Darkeyes ด้วยนะครับก็จะทำผลงานเรื่อยๆถ้าผมมีความรู้อะไรต่างๆผมก็จะแบ่งปันให้ FC รู้นะครับ ก็นะผมก็มีความรู้เท่านี้แหละไม่ใช่ <laughs> ก็หมายถึงเรื่องติดสติ๊กเกอร์ก็มีเท่านี้แต่อย่างอื่นก็อาจจะมีเยอะกว่านี้อาจจะมาแบ่งปันเรื่อยๆก็นะครับก็ผมก็ตอนนี้ผมก็ขายสมุดเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เป็นสมุด Darkeyes Gen 1 Gen 2ก็ถ้าสั่งเล่มเดียวหรือ2เล่มก็จะแถมสติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ แต่ตอนนี้ก็มีจำหน่ายสติ๊กเกอร์ด้วยนี่ ก็เป็นสติ๊กเกอร์แก้วนะ ก็แผ่นหนึ่ง40 บาท2แผ่น2แผ่น100รวมส่งนะครับก็แผ่นหนึ่งรวมส่งก็70 บาทก็นี่ติดรถก็สวยๆอย่างนี้เลย ก็เฟี้ยวๆนะครับนี่ก็อย่าลืมไปติดตามที่ TikTok ด้วยนะครับตอนนี้ก็ผู้ติดตามประมาณ400,000จะ500,000แล้วแหละก็อย่าลืมไปติดตามให้มาถึง500,000ด้วยนะครับ ส่วนอะไรต่างๆผมก็ได้รีวิวนะแต่ตอนนี้ผมใส่อาร์มยืดนะครับนี่ทุกคนอาจจะดูมันยาวๆหน่อย ใช่ก็ตามใจ FC นะครับก็ใส่อาร์มยืดแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังหาท่ออยู่ ซึ่งไม่รู้จะเอาท่อสำนักไหนนะ ก็ถ้าคนอยากให้ผมใส่ท่ออันไหนนะก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับตอนนี้ก็มีเล็งๆอยู่นะคือท่อหนู แล้วก็ท่อเฮงสุพรรณท่อกูมหาชัยอ่ะ แล้วก็ท่อเจมใช่ท่อเจมใช่แต่ตอนนี้มันยังไม่มีคอก็รออยู่ ก็รับรองว่าจัดแน่นอนก็ทรงแบบนี้นะเฟี้ยวๆเลยก็ยิ่งมีสติกเกอร์ก็ยิ่งเฟี้ยวไปใหญ่ ดูดิ อันนี้ห้องมันก็แคบนะก็หยับอะไรเท่านี้อ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะ โอเค ไปละสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ นี่ก็ล้างมานะดูความเงา ก็รถใหม่เนาะ ดูใกล้ๆดีกว่า ให้ดูใกล้ๆ นี่เป็นสติ๊กเกอร์ส่วนสติ๊กเกอร์นะนี่ก็เหลือประมาณนี้ผมซื้อเป็นตัวท็อปเลยเนี่ยก็จะมีลายต่างๆแต่ผมไม่ติดนะผมติดแค่นี้เดี๋ยวมันรกผมไม่ชอบอะไรที่มันรกๆเกินไปก็เอาพอดีพองามเนาะก็แบบนี้แหละ นี่ดูด้านหน้า มันก็จะเฟี้ยวๆหน่อยดูตรงนี้ ดูการเชื่อมนะผมติดประมาณนี้นะถ้าเราใครอยากไปทำแฝดนะครับหรือติดตาม Darkeyes ก็ทำได้นะ ที่จริงตรงนี้มันจะมีสติ๊กเกอร์อย่างนี้ผมก็เอาแบบริมๆเลย เห็นไหมมันจะเท่ากันเลยนี่เห็นนิดหน่อยตรงเนี้ย นี่ เห็นปะอันนี้คือตัวหนังสือนะ ก็ประมาณนี้แหละส่วนด้านหน้าก็จะสวิงโค้งนิดหน่อย นี่ตรงนี้ผมก็ตัดไม่ตรงเท่าไหร่นะ เห็นไหมมันกินไปหน่อย ก็โอเคเท่านี้ก็ภูมิใจแล้วติดได้เท่านี้ไม่มีลมถือว่ารอดครับงานนี้รอด ก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้นานเท่าสติ๊กเกอร์ตัวนี้ไหมมันน่าจะเท่ากันแหละแต่มันอยู่ที่การติดเนาะ ตรงนี้ผมติดทับเลยนะมันก็จะเป็นลายแบบนี้ ถ้าใครจะแกะออกก็แกะนะแต่ผมแบบผมชอบตรงนี้ด้วยเพราะมันเหมือนดูคติอ่ะทรงมันเหมือนดูคติตรงนี้ไม่รู้นะผมคิดเองอ่ะ นี่ดู ใช่มันเฟี้ยวๆเลยแบบ นี่ ถ้าอยากให้แต่งอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ก็เกินมาเยอะแล้วเนาะผมก็ประมาณนี้ ก็ไม่รู้จะแต่งอะไรนะก็มีเก็บงานเรื่อยๆคาร์บอนหรืออะไรก็สำหรับเครื่องนะผมมีโปรเจกต์ที่จะ ลงแคมแล้วก็ไปลูกนะ ก็ก่อนอื่นก็จะลงแคมแล้วก็วิ่งให้ดูก่อน แต่คันนี้นะสมมติเราไล่สเตอร์ยังไงนะแต่ GPS อ่ะมันก็จะอยู่ที่110เหมือนเดิมเพราะว่ารอบมันอยู่ที่สเตอร์หน้ามันวัดที่เครื่องเนาะ ใช่ดังนั้นผมจะวัดด้วย GPS นะครับคลิปต่อไปก็มีกล้องติดหมวกแล้วก็เพิ่งเอามาใช้นะครับ ส่วนกล้องตัวนี้นะที่ทุกคนถามอยากให้รีวิวก็ จะเป็นกล้องอีเกนนะผมซื้อมาแล้วตอนนี้น่าจะเหลือ1,200แล้วมั้งก็ถือว่า ถ้าใครอยากรู้นะว่าตอนใช้งานเป็นยังไงก็ไปดูที่ ep.8 นะครับผมได้ถ่ายลงให้ดูแล้ว ใช่ถ่ายวิ่งคันนี้แหละได้110โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับไปแล้ว สติ๊กเกอร์อีกรอบ